ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับช่อง What The Friends นะครับ ก็อยู่กับผมนะครับพีทวันนี้เรามาคนเดียวนะ เพราะว่าไม่มีใครเล่นด้วย
ไม่มีใครเล่นด้วย
ไม่ใช่นะครับ ก็คือเนี่ยวันเนี้ยมันเป็นธุระของเราเองที่เราต้องไปจัดการมัน นั่นก็คือเราจะไปทำพาสปอร์ตกันนะครับ ก็เป็นการทำพาสปอร์ตครั้งแรกในชีวิตของผมด้วย เดี๋ยวเราจะมาเล่าถึงประสบการณ์ในการทำพาสปอร์ตครั้งนี้ ให้กับคนที่สนใจจะมาทำพาสปอร์ตเหมือนกันเนี่ย มาเห็นเขาจะได้ทำกันเป็นนะครับ สิ่งสำคัญที่จะต้องเตรียมไปนะครับ ก็คือบัตรประชาชนของเรานะครับหนึ่งใบนะ เอ๊ะ ทุกคนก็มีใบหนึ่งเนาะ <laughs> ก็ให้เตรียมบัตรประชาชนไปนะครับ ส่วนใครที่จะมาต่อเล่มพาสปอร์ตอันเก่าของตัวเองเนาะ ก็ให้เตรียมบัตรประชาชน แล้วก็เล่มพาสปอร์ตเล่มเก่าของตัวเองไปด้วยนะ เบื้องต้นที่ผมทำนะ ผมก็ได้ไปจองคิวในระบบออนไลน์ของเขาแล้วนะครับ ว่าเราจะเข้าไปทำพาสปอร์ตวันไหนอะไรยังไงครับ เวลาไหน อันนี้ผมก็จะไม่อธิบายรายละเอียดลึกๆเนาะว่ามันเข้าไปจองยังไงบ้าง แต่ผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้เนาะ ให้ทุกคนได้ไปกดจองกันนะครับ ในกระบวนการจองอ่ะ มันก็เป็นรายละเอียดที่ง่ายๆแหละ ก็อย่างเช่นกรอกชื่อข้อมูลต่างๆส่วนตัวของเราเองเข้าไป เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วอ่ะ มันก็จะมีสถานที่ที่ให้เราไปทำพาสปอร์ตอยู่หลายสถานที่เหมือนกัน ซึ่งเราควรจะเลือกที่มันอยู่ใกล้บ้านเราเนาะ มันจะได้เดินทางสะดวก อย่างที่ผมจองไว้เนี่ยคือสำนักงานหนังสือเดินทางที่ปทุมวันนะครับ ที่ เอ็ม บี เค เมื่อเราเลือกสถานที่แล้วอ่ะ มันก็ให้เลือกเวลานั่นแหละ ก็เลือกเวลาไปว่าเราจะไปเวลาช่วงไหนอะไรยังไง และหลังจากนั้นเนี่ยในลิงก์ก็จะให้เราเลือกว่าเมื่อทำพาสปอร์ตเสร็จแล้วจะให้ส่งช่องทางไหนบ้าง จะมี สาม ช่องทางให้เราเลือก หนึ่ง ไปรับด้วยตนเอง สอง ส่ง อี เอ็ม เอส สาม ส่ง Speed Post อะไรเงี้ย ส่ง อี เอ็ม เอส ก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการส่งประมาณ สี่สิบ บาท ส่วนถ้าส่ง Speed Post เนี่ยก็จะประมาณ หกสิบ บาท คือเราก็ตื่นเต้นเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นการทำพาสปอร์ตครั้งแรกของเรา ไม่รู้ว่ามันจะมีความวุ่นวายหรือมีความยากอะไรไหม รับชมไปเลย อุ้ยเมื่อกี้เนี้ยพอเราถึงหน้าเคาน์เตอร์แล้วอ่ะ จะต้องเอาบัตรประชาชนไปยื่นให้เขา พอยื่นให้เขาแล้วเนี่ย เขาก็จะถามว่าเราจะทำ ห้า ปีหรือว่า สิบ ปีนะครับ ของเราเองอะเราทำ ห้า ปีเนาะ พอเราทำ ห้า ปีแล้วอะ เขาจะให้บัตรคิวมา อันนี้คือคิวของเรา แล้วก็รอเรียกคิวนะครับครับทุกคนตอนนี้เราก็ทำพาสปอร์ตเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าวิธีการทำมันเป็นยังไงบ้างนะครับ คุณเห็นคลิปเบื้องต้นนี้ไปแล้วเนี่ย ทำตามกระบวนการทุกอย่างนั่นแหละ พอเข้าไปถึงข้างในแล้ว เขาก็จะให้รันคิว พอคิวแจ้งอยู่ที่หน้าจอทีวีแล้วอะ เราก็เข้าไปตามคิวหมายเลขห้องนั้นครับ มีเจ้าที่อยู่ที่นั่น ถามข้อมูลเรา ข้อมูลเราถูกต้องตามนี้ไหม แล้วก็หลังจากนั้นก็จะให้เรา ถ่ายรูปแล้วก็สแกนลายนิ้วมือเสร็จแล้วเนี่ยให้บัตรคิวมาแล้วนะครับก็จะให้เราถือบัตรคิวนั้นนะมาชำระเงิน ถ้าอย่างผมทำเนี่ยผมทำห้า ห้าปีก็จะเสียแค่ หนึ่งพัน บาท ถ้า สิบ ปีก็ พันห้าร้อย บาท พอเราได้ชำระเงินไปแล้วเนี่ยผมก็จะให้ส่งพาสปอร์ตมาทาง อี เอ็ม เอส นะครับก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายอีก สี่สิบ บาทก็รอพาสปอร์ตมาส่งที่บ้านเรานะครับ ก็นี่คือพาสปอร์ตชมหน้าพาสปอร์ตที่เราได้รับมานะครับคลิปสั้นๆเนาะที่เราอะพามาดูธุระของเรานะครับเผื่อใครที่สนใจและแวะผ่านมาเห็นและอยากจะทำพาสปอร์ตเหมือนกันนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับมันเป็นเรื่องง่ายมากถ้าแนะนำว่าให้ทุกคนอะจองคิวในออนไลน์มาก่อนดีกว่า เพราะว่าไปถึงแล้วเนี่ยมันจะเหมือนว่าเราล็อกคิวเอาไว้ให้เราเนาะก็วันนี้ไม่มีอะไรแค่นี้นะครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับก็ไม่รู้ว่า อี พี ต่อไปจะเป็นดาราหลักใครมานะครับฝาก What The Friends ไว้อ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้มีสาระแล้วก็ตลกอะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็นบล็อกที่พวกเราเนี่ยทำกันเพื่อจะเก็บเป็นความทรงจำเผื่อใครสนใจก็มาดูด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย